เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมแล้วก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับเป็นประจำในช่อง Chok D นะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆด้วยนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมแล้วก็วันนี้นะผมก็มีของแต่งนะครับสำหรับปืน kn-44 นะครับที่เอาไว้ใช้ใน rank นะครับในการลงเล่นใน rank หรือว่าเล่นอะไรต่างๆนะครับคือปืนนี้ก็คือมี damage ที่ดีนะครับแล้วก็ มีการ ลั่นกระสุนที่ไม่ไวไม่ช้าเกินไปนะครับแล้วก็แรงดีดก็นัดแรกๆก็จะดีนะครับสำหรับแรงดีดนะ แรงดีดนัดแรกๆก็คือจะควบคุมง่ายนะครับในนัดแรกๆนะครับก็ศัตรูก็จะตุยพอดีนะครับในการยิงนะครับ damage ก็จะอยู่ที่ 29 นะครับถ้ายิงตัวนะครับแต่ถ้าเป็นหัวนะครับจะแรงมากนะปืนนี้นะ 43 นะครับสำหรับหัวนะ คือแรงโหดมากนะครับก็ประมาณนี้นะในส่วนของ damage นะแล้วก็ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็มาดูในส่วนของเซตแรกกันเลยนะครับ เซตแรกก็จะเป็นเน้นขึ้น scope ไวนิดนึงนะครับในการเล่นนะในส่วนของลำกล้องนะก็จะเป็น -7 เวลาเล็งยิงนะครับสำหรับส่วนในของลำกล้องนะแล้วก็พานท้ายนะก็จะเป็น -9 เวลาเล็งยิงนะครับสำหรับพานท้าย แล้วก็เลเซอร์นะก็เป็น -8 เวลาเล็งยิงแล้วก็ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับผม ในส่วนของ magazine นะครับเราก็จะใส่เป็น 14 นะในเซตนี้นะ 14 บวก 14 นะครับลูกกระสุนนะครับแล้วก็กิ๊บหลังนะก็เป็นแรงดีดแนวตั้งนะเพื่อเพิ่มการควบคุมขึ้นมาให้มัน ควบคุมง่ายขึ้นมานิดนึงนะครับก็ประมาณนี้นะในส่วนของเซตแรกนะครับ แล้วก็ perk นะครับที่ผมจะใช้นะครับในเซตนี้นะครับก็จะเป็นวิ่งเร็ว 5% นะครับแล้วก็ สไลด์ได้เมื่อเปลี่ยนกระสุนแล้วก็สไลด์ได้เมื่อไม่ประทับเล็งนะครับสำหรับ perk ตัวนี้นะแล้วก็กล้ามแล้วก็หมัดนะครับสำหรับ สีฟ้านะก็ประมาณนี้นะ ในเซตแรกนะครับก็การเล่นก็ มีการเล่นให้ดูนิดนึงนะครับสำหรับการเล่นนะ แรงดีดก็เห็นไหมครับนัดแรกๆจะควบคุมง่ายนะครับแต่ว่านัดท้ายๆก็จะดีดขึ้นมาหน่อยนะในเซตนี้เพราะว่าเราใส่ควบคุมมาไม่เยอะนะครับ เราเน้นขึ้น scope ไว้นิดนึงนะในเซตนี้นะ เป็นปืนที่แรงนะครับแล้วก็ ค่อนข้างควบคุมง่ายนะครับแล้วก็ เป็นปืนที่เล่นง่ายอีกกระบอกหนึ่งนะครับในส่วนของปืน kn-44 นะ ใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับก็ลองแต่งแล้วก็ลองเอาไปเล่นดูนะว่า มันมากนะครับสำหรับการเล่นปืนนี้นะ คือยิงง่ายนะครับ ระยะไกลก็ดีนะครับ damage ระยะไกลอะไรแบบนี้นะ ในส่วนของเซตแรกนี้นะครับ สองคนเลย ดูการเล่นนะครับการยิงก็โอเคเลยนะครับสำหรับปืน KN-44 นะ เป็นปืนยอดฮิตอยู่ช่วงหนึ่งนะครับในปืน KN-44 นะ แต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับ ฟันมันเรียบร้อย <laughs> ก็ประมาณนี้นะในเซตแรกนะ เดี๋ยวก็มาดูกันในเซตที่2เลยนะครับสำหรับเซตนี้ก็จะเพิ่มปากกระบอกเข้ามานะครับสำหรับเซตที่2นะครับ บวก25ระยะ damage นะครับสำหรับเซตนี้นะเซตนี้คือแนะนำด้วยนะครับเซตนี้คือดีนะครับเล่นง่ายด้วยนะครับแล้วก็ลำกล้องก็เป็น-7เวลาเล็งยิงนะครับสำหรับลำกล้องนะ แล้วก็พานท้ายไม่ต้องติดนะครับไม่ติดพานท้ายนะครับเป็น-15เวลาเล็งยิงความเร็วเคลื่อนที่แล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ขนาดเล็งนะ สำหรับพานท้ายแล้วก็ เลเซอร์ไม่ใส่นะครับเรามาใส่เป็น magazine 14 อันเดิมนี้นะครับแล้วก็ grip หลังนะครับจะเปลี่ยนเป็นความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับสำหรับ grip หลัง ก็ประมาณนี้นะในส่วนของการแต่งปืนของเซตที่2นี้นะครับผมก็แนะนำนะครับสำหรับเซตที่2นะครับก็มีไฮไลท์การเล่นนิดหน่อยนะครับสำหรับในการเล่นเซตนี้นะ แรงดีดก็ คือ สายนิดหน่อยนะครับแต่ว่าเซตนี้จะมีความแม่นยำนะครับแล้วก็ การเล่น การยิงนะครับระยะนะครับเพิ่มขึ้นมานะครับทำให้ เราสามารถยิงระยะไกลแรงขึ้นมานะครับ โดนสไนเฉย ในท้องเลยนะ โอ้โห โดนว่ะ ตึงว่ะตอนนี้ เซตนี้ก็ยิงระยะไกลได้ดีเซตหนึ่งนะครับในการเล่นนะระยะกลางแล้วก็ระยะไกลแบบนี้นะครับ คือผ่านนะครับสำหรับในเซตนี้นะ ก็ปืนนี้ก็ใกล้เคียงกับพวก LK24 นะครับ ก็ประมาณนี้นะในเซตที่2นะครับเดี๋ยวก็มาดูกันในเซตต่อไปนะครับสำหรับในส่วนของเซตที่3นะครับ เซตที่3ก็จะเพิ่มลำกล้องที่เพิ่มระยะ damage มา35นะ อันนี้นะครับเพิ่ม35เลยนะระยะ damage นะแล้วก็แรงดีดแน่นอนแรงดีดแนวตั้ง14นะครับเซตนี้ก็จะมีการควบคุมที่ดีนะครับ แล้วก็กล้องนะครับก็จะใส่เป็น Red Dot 4นะครับ แล้วก็พานท้ายก็ไม่ติดนะครับสำหรับพานท้ายนะเพื่อความเร็วในการขึ้น scope หน่อยนึงนะ แล้วก็เลเซอร์นะครับก็เป็น-8เวลาเล็งยิงความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับเซตนี้ก็จะใส่เลเซอร์เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ magazine นะครับเป็นลบบวก8 magazine นะครับลดเวลา reload 18นะในเซตนี้นะก็ประมาณนี้นะ ในเซตที่3ของเรานะครับ แล้วก็ perk นะครับผมก็จะเปลี่ยนนะครับตัวสีเขียวนะครับเป็น ตัวกระตุกนะครับลบ 60% นะครับตัวกระตุกนะเวลาโดนยิงจะได้หน้าไม่หงายนะครับในระยะไกลนะครับสามารถยิงคู่ต่อสู้ได้อีกนะครับ เป้าเราจะได้ไม่ดีดนะครับในการเล่นนะใน perk ตัวนี้นะ snipe โอ้ยังคมนะครับคนนี้ มาถึงหน้าแล้ว การยิงนะครับก็ยังขึ้น scope ไวนะครับแล้วก็นิ่งมากๆนะในเส้นนี้นะ แรกๆก็จะนิ่งเยอะนะครับ จะนิ่งกว่า2เซตที่ผ่านมานะครับ2เซตที่ผ่านมาเราจะ เน้นขึ้น scope ไวนะครับ โดน CBR4 โดน snipe อีกแล้ว มาดักรอซะเลย เซตนี้ก็จะยิงง่ายนะครับในการเล่นนะเซตนี้นะใครชอบเซตที่ยิงง่ายๆก็แนะนำเป็นเซตที่3นะครับ ก็ประมาณนี้นะในเซตที่3นะก็ลองเอาไปเล่นดูนะว่าเข้ามือหรือเปล่านะครับถ้ายังไม่ได้นะครับมาดูในส่วนของเซตที่4เลยนะครับสำหรับเซตสุดท้ายนะครับ เป็นแรงดีดแนวตั้งแล้วแรงดีดแนวนอนนะครับสำหรับปากกระบอกนะแล้วก็กล้องก็ผมก็ใช้ตัวเดิมนะผมก็จะใช้ตัวนี้นะในปืนนี้นะแล้วก็พันท้ายก็ไม่ต้องติดนะเหมือนเดิม แล้วก็มาใส่เป็น magazine นะครับ14เหมือนเดิมนะครับ14นะครับสำหรับเซตนี้นะ magazine นะแล้วก็ grip หลังนะเป็นแรงดีดแนวตั้งนะ ในนี้ก็จะเน้นแรงดีดแนวตั้งแรงดีดแนวนอนนะครับที่ลบออกไปนะ ก็ประมาณนี้นะในเซตนี้นะแล้วก็ไฮไลท์ในการเล่นนะครับก็ ทรงปืนก็ประมาณนี้นะแล้วก็การยิงนะครับเห็นไหมครับ ควบคุมง่ายเลยนะครับเห็นไหมครับแต่ว่าปืนนี้ยังไงนัดท้ายๆมันก็จะดีดแรงนะเพราะว่า เราใส่ magazine นะครับทำให้ แรงดีดมันเพิ่มขึ้นมานะครับในนัดท้ายๆนะโอ้โห มัวแต่เล่นปืนอยู่เขามาหน้าฐานแล้วเต็ม เพื่อนสู้ๆเพื่อน ดันออกไปก่อนครับ ศัตรูมาถึงหน้าฐานเลยวะ รีบดันออกไปครับ มีการควบคุมที่ดีมากนะในเซตนี้นะก็จะยิงง่ายกว่าเซตเมื่อกี้อีกนะครับ โอ้ย โอ้โหโดน ICR1 ว่ะปืนนี้ก็ดีมากๆนะ ICR1 นะ มาแลกกันเลย มา 6 รูซะหน่อย3รูพอ เรียบร้อย เฮ้ยไม่โดนโอ้ยเกือบตายว่ะจังหวะนี้ ไปป้อมปืน มาเครื่องบินปล่อยไปเลย เพื่อนดักเลยเพื่อนเมื่อกี้มันดักเราเพื่อน ดีดีดี ก็ประมาณนี้นะทั้ง4เซตนะครับสำหรับปืน KN-44 นะครับ นี่เลยนะครับในก็ประมาณนี้นะในเซตที่4นะ ทุกคนก็ลองเอาไปแต่งดูได้นะครับว่าชอบขึ้นสโคปไวหรือว่าชอบปืนนิ่งนะ ก็จะมีการควบคุมที่ดีนะครับทั้ง2เซตท้ายนะครับก็ประมาณนี้นะในการแนะนำของแต่ง KN-44 นะครับส่วนคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
It's only worth it if you work for it.